พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมโยบบทที่ หก ข้อที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า บันทึกว่า สอนข้าซีและข้าจะเงียบ ขอทำให้ข้าเข้าใจว่าข้าผิดตรงไหน คำซื่อตรงมีอำนาจมากจริงๆ แต่คำติเตือนของท่านติเตือนอะไร ข้อคิดจากพระวจนะ คำแบบไหนที่เป็นประโยชน์ หนึ่ง คำสอนที่ก่อให้เกิดความเข้าใจและใช้ชีวิตอย่างถูกต้องเหมาะสม สอง คำสอนที่ชี้ให้เห็นความผิดและข้อบกพร่องเพื่อการปรับปรุงแก้ไขชีวิตให้ดีขึ้น สาม คำซื่อตรงเป็นคำที่มีอำนาจสำหรับตัวผู้พูดและเป็นพรสำหรับผู้ฟัง สี่ คำติเตือนที่มาจากความจริงใจ ความรักและความปรารถนาดี ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ